ธรรมมันเป็นเหตุ และธรรมที่เกิดจากเหตุ ธรรมมันเป็นเหตุของความ เกิดขึ้น ของสรรพสิ่ง ของวิญญาณกับนามรูป วิญญาณกับนามรูปหรือสิ่งที่มันแตกสลายเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ และ วิญญาณนามรูปจะดับไปได้อย่างไร ธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ ธรรมมันเป็นเหตุของความดับ ธรรมที่เกิดจากเหตุของความดับ นะ ถ้านี้ดับนี้จะดับนี้ดับนี้จะดับ นะถ้าเหตุดับ ธรรมที่เกิดจากเหตุก็จะดับไปด้วย ดังนั้นความตายเนี่ย มันมีเพราะว่าเกิด เพราะเกิด เลยมีแก่เจ็บตาย นะ ดังนั้น ถ้ามันเป็นเหตุของความตาย ก็คือ การเกิด นะ ดังนั้นถ้าเราดับการเกิดได้ ความตายก็จะไม่มี ส่วนการเกิดชาติชาติมีเพราะมีสถานที่เกิด สถานที่เกิดก็คืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ รูปกาย เวทนาสัญญาสังขาร สี่ธาตุ นะเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ เราหลงห้าธาตุ ในห้าธาตุเนี่ยหนึ่งธาตุมันจะไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ สี่ธาตุเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณอารมณะอารมณัง ที่พระเจ้าตรัสว่า วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิความเพลินเนี่ยเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ นะ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้